เปิดประวัติแอนนิต้า โปเมส หมอดูขโมยดวง หมอดูที่โด่งดังที่สุดในตอนนี้ ดูดวงแม่นจนขนลุก รู้จักแอนนิต้า โปเมส หมอดูที่ดังที่สุดในตอนนี้ จากรายการ The Ghost ตอน ทำไมดูเป็นคนดีจัง ที่หลายคนบอกว่า เธอคือหมอดูขโมยดวง หมอดูที่ต้นหอมศกุนตลา ไก่วรายุทธ และดาราอีกมากมายไว้วางใจ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องนี้กันค่ะ โดยอ้างอิงจากเว็บไซต์กระปุก กำลังเป็นกระแสร้อนแรงสุดๆ กับแอนนิต้า โปเมส ที่มีชื่อของเธอว่าคือหมอดูขโมยดวง จากเรื่องเล่าของคุณปอย ที่ไปเล่าในรายการ The Ghost ซึ่งวันนี้กระปุก ดอทคอม จะมาเผยประวัติของหมอดูคนนี้ให้ทราบกันค่ะ หมอดูขโมยดวงคือใคร หมอดูขโมยดวง ที่ต่อมามีการเปิดเผยว่า แอนนิต้า โปเมส หมอดูที่หลายคนยืนยันในความแม่น ความขลัง และมีดารามาดูดวงด้วยแล้วมากมาย ทั้งต้นหอมศกุนตลา นาฟ หลานแพทณปภา ไก่วรายุทธ อีกทั้งยังเคยเป็นเพื่อนกับหนุ่มกรรชัย โดยที่หนุ่มกรรชัยเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนเซนต์จอห์น แผนกชาย จึงคาดว่าแอนนิต้า โปเมส เคยเรียนที่แผนกหญิง การดูดวงของแอนนิต้า โปเมส ให้กับต้นหอมศกุนตลา ถือว่าแม่นมากๆ จนได้รับฉายาว่า เป็นหมอดูต้นหอม และลูกค้าของเธอ ยังไม่ได้มีแค่ดาราเท่านั้น แต่มีนักการเมือง มหาเศรษฐีรวมอยู่ด้วย แอนนิต้า โปเมส สามารถดูดวงได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งเปิดไพ่ ดูดวงตามวันเกิด ดูดวงด้วยใบชา และอื่นๆอีกมากมาย ลูกค้าของแอนนิต้า โปเมส ต้นหอมศกุนตลา ก่อนหน้านี้แอนนิต้า โปเมส เคยดังมาจากการดูดวงให้กับต้นหอมศกุนตลา และต้นหอมได้เอาไปพูดในรายการแฉ ว่ามีดาราคนหนึ่ง ไปดูดวงกับแอนนิต้า โปเมส และแอนนิต้าทักว่า มีที่ดินที่สมุยอยากให้ไปดูแล ที่ดินนี้เป็นของตาโพ แต่ตาโพเสียไปแล้ว และต่อมาน้องสาวของดาราคนนี้ก็บอกว่า อยากให้ดาราคนนี้ไปดูที่ที่สมุยหน่อย ด้วยความที่หมอดูทัก ดาราเลยบินไปดูที่ที่สมุย และพบว่าที่ดินนั้นสวยมาก หน้าติดทะเล หลังติดภูเขา และเจ้าของที่ก็ทักทายว่า ที่ดินตรงนี้ เป็นของคุณพ่อ ชื่อตาโพ แต่พ่อเสียไปแล้ว นอกจากนี้เรื่องในปัจจุบัน หมอดูคนนี้ยังทักกันแม่นด้วย ทั้งชื่อ ทั้งอาชีพ จนงงเลยว่าเลขาไปบอกหรือเปล่า ซึ่งหมอดูคนนี้คิดค่าดูดวงชั่วโมงละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง และเวลาดูดวงเขาจะทายอนาคตให้ฟัง ถ้าเป็นหมอดูในอดีต ต้นหอมจะเฉยมาก เพราะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่ถ้าหมอดูคนนี้ทายอนาคต และบอกช่วงเวลาได้เลย ก็ไม่ธรรมดาแล้ว เวลามานั่งฟังเหมือนมีคนมากระซิบ ต่อมา ลูกค้าของแอนนิต้าโปเมส โดยนาฟฉันทนัน หลานของแพทณปภา นาฟเคยออกมาเล่าว่า นาฟและแพทณปภาเป็นคนที่ชอบดูดวงมาก แพทณปภาเคยไปดูหมอที่นี่หนึ่งครั้ง แต่หมอดูบอกให้แพทเอาที่ดินที่บ้านมาให้ดูถึงจะดูได้ แต่แพทไม่ได้เอาไปให้ดู เลยไม่ได้ดูต่อ และหมอดูก็ให้หวยถูกมาหนึ่งงวด แต่ตอนนั้นเล่นน้อย และบอกถูกว่าที่บ้านมีต้นไม้อายุหนึ่งร้อยปี นาฟได้ไปดูหมอกับแอนนิต้าโปเมสถึงสามรอบ และหมอดูสามารถทำนายตรง เรื่องพี่สบาย เจ้าที่เก่าที่ออฟฟิศที่ไม่มีใครรู้ เวลาขอยอดกับพี่สบาย นาฟก็ไม่ได้บอกใคร แต่หมอดูกับรู้ และบอกให้นาฟไปไหว้พี่สบาย นอกจากนี้ นาฟยังบอกด้วยว่า วิธีการดูของแอนนิต้าคือเป็นศาสตร์แม่มด จะใช้วิธีการดูกากชาสำหรับไพ่แม่มด มีใบเซอร์จากต่างประเทศ นาฟยอมรับว่าหมอดูดูแม่น แต่ไม่ได้ดูต่อเพราะราคาสูง และนาฟก็มีหมอดูประจำตัวอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของคุณปอยเดอะโกสต์ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ชื่อของแอนนิต้าโปเมส ดังทะลุขีดสุดในตอนนี้ คือเรื่องเล่าที่เธอเอาไปพูดในรายการ The Ghost ในชื่อตอนที่ว่า ทำไมดูเป็นคนดีจัง ที่ได้รับความนิยมถล่มทลาย จนต้องไปสืบหาว่าหมอดูที่น่ากลัวกว่าผีคนนั้นคือใคร โดยคุณปอยได้เล่าในรายการว่า คุณปอยได้เจอกับแอนนิต้าโปเมส เพราะเพื่อนแนะนำให้คุณปอยมีหมอดูประจำตัว คุณปอยรู้สึกถูกชะตากับแอนนิต้ามาก เป็นผู้หญิงอายุเท่าแม่เรา พูดจาดี ค่าดูดวงเมื่อสองปีก่อนคือครึ่งชั่วโมง สามพัน บาท ส่วนปัจจุบันมีคนอัปเดตว่า ราคาครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงคือ หนึ่งหมื่น บาท คุณปอยได้ตกลง FaceTime กับหมอดู และใส่รูปตัวการ์ตูนเอาไว้ แต่หมอดูสามารถทายทักทุกอย่างได้ถูกหมด ทายพื้นดวงตรงมาก แม้แต่ตอนที่คุณปอยได้โปรเจกต์ใหญ่ เมื่อคุยโปรเจกต์จบ หมอดูก็ยังได้ทักมาถามว่าคุยงานราบรื่นไหม และต่อมาหมอดูได้บอกให้คุณปอยว่ามีของจะให้ ให้มาเอาที่บ้านของหมอดู เมื่อคุณปอยไปที่บ้านของหมอดู ก็พบกับสิงสาราสัตว์จำนวนมาก ทั้งหมา แมว เต่า และหมอดูก็ดูดวงวันเดือนปีเกิดให้กับคุณปอย และบอกว่าคุณปอยนั้นเป็นคนดวงแข็ง จึงเอาหุ่นพยนต์มาให้ บอกว่าหุ่นนี้จะคอยคุ้มครอง ราคา เจ็ดหมื่น บาท แต่หมอดูคิดแค่ ห้าหมื่น บาท อยากได้อะไรก็ท่องคาถาและขอกับหุ่นได้เลย ในตอนแรกคุณปอยไม่รู้ว่าหุ่นพยนต์คืออะไร แต่หมอดูบอกว่าคือเทพ คุณปอยเลยเอาไปวางไว้ที่หัวเตียงรวมกับเทพอื่นๆ ตื่นมาก็พบว่าหุ่นนั้นไปนอนอยู่ที่รองเท้า อยู่ที่พื้นบ้าง อยู่ที่พรมเช็ดเท้าบ้าง คุณปอยได้ไปปรึกษาหมอดู หมอดูก็บอกว่า ให้คุณปอยเรียกตนว่าแม่ เรียกแม่ของหมอดูว่ายาย และบอกว่าจะยกมรดกให้กับคุณปอย เพราะผูกพัน อยากให้คุณปอยย้ายไปอยู่ที่บ้านกับตน ไปนอนด้วย แต่พอไปนอนที่บ้านนั้น คุณปอยกลับฝันเห็นวิญญาณอยู่รอบตัว และพระแม่ที่นับถือก็มาร้องไห้ ชีวิตคุณปอยพลิกผัน จากขายของดีเป็นขายของไม่ได้ มีปัญหากับเพื่อน และไม่มีใครเข้าใจคุณปอยเท่าหมอดูคนนี้ หมอดูก็บอกว่า มีคนเล่นของใส่คุณปอย เป็นเพื่อนร่วมงาน และบอกลักษณะถูกต้อง ยิ่งทำให้คุณปอยเชื่อไปใหญ่ หมอดูก็ให้โถมาหนึ่งใบ เพื่อดูดเอาสิ่งชั่วร้าย และหมอดูก็แนะนำว่า เวลาตีสามให้ปิดไฟ กินของดิบ จุดธูปหนึ่งดอก หันหน้าไปทางทิศใต้ และขอสมบัติ ซึ่งคุณปอยก็ได้ทำตาม แต่ของดิบที่คุณปอยกินคือแซลมอนซาชิมิ คุณปอยทำตามที่หมอดูบอก แต่ไม่เห็นผล เลยเอาไปปรึกษาหมอดูใหม่ หมอดูจึงบอกให้คุณปอยกินของใหญ่ขึ้น เช่นวัว คุณปอยเลยกินซอยจุ จากที่ไม่เคยกินมาก่อน วันต่อๆมาก็รู้สึกว่ากินไม่พอ ต้องกินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และในระหว่างที่ทำ ลูกค้าก็กลับมา พอทำพิธีครบเจ็ดวัน คุณปอยกลับมามีอาการอยากกินเนื้อดิบเพิ่ม แต่ชีวิตกลับดิ่งลง หมอดูก็บอกว่า เป็นเพราะมีคนทำของใส่เพิ่ม คุณปอยทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ราคา สองแสน บาท และคุณปอยยังซื้อของบูชามากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเขี้ยวหนุมาน ประคำจามรี แต่ชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้น ด้านเพื่อนร่วมงานเห็น เลยนำคุณปอยไปรดน้ำมนต์ พระอาจารย์ก็บอกว่า คุณปอยไปรับของมาจากหมอผี คนที่ทำของใส่คุณปอยคือหมอดูของคุณปอย ให้คุณปอยเอาของไปไว้ที่วัดทางภาคใต้ เพราะดวงของคุณปอยโดนฝังกลบที่นั่น ถ้าไม่รีบคุณปอยจะเสียชีวิต เพราะหมอผีเขาเล่นดวงของคุณปอยเอาไว้ เพราะเขาอยากได้ดวงของเรา อยากได้เงินทองและความสำเร็จ และหลังจากนั้นคุณปอยก็ได้ไปที่บ้านของหมอดู แต่กลับรู้สึกมึนหัว เวียนหัว จะอ้วก หมอดูก็ได้เข้ามากอด และชวนไปล้างป่าช้า เอาดวงวิญญาณมาเป็นบริวาร และจะมอบเรือนไทยให้กับคุณปอยด้วย พอตกกลางคืนคุณปอยก็ฝันว่า ตัวเองอยู่ในเรือนไทย มีหมอดูมาให้คุณปอยกินอาหารคาวหวาน และในฝันนั้นมีเพื่อนตะโกนบอกให้คุณปอยลงมา แต่ไม่เห็นบันได คุณปอยเลยกระโดดลงมา แล้วเพื่อนก็โทรมาบอกว่า เพื่อนก็ฝันว่าเห็นปอยอยู่ในเรือนไทย กำลังจะกินของเซ่นไหว้ นั่นจึงทำให้คุณปอยรีบไปวัดทางภาคใต้ และเอาของที่ได้จากหมอดูไปวางไว้บนเขา ตอนแรกคุณปอยหาทางขึ้นเขาไม่เจอ จนเพื่อนต้องยกมือไหว้ขอเปิดทาง แล้วก็เจอกับพระธุดงค์ พระธุดงค์บอกว่าให้เอาของมาไว้ที่นี่ เดี๋ยวพระจะเป็นธุระจัดการให้ และหมอดูคนนี้กำหนัก สัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้เป็นสัตว์พิการ ซึ่งเลี้ยงไว้เพื่อรับเคราะห์แทน ตอนนี้มีปอบมาสิงตัวคุณปอย พักหลังเลยทำให้คุณปอยนั้นอยากกินแต่ของสดดิบ ดวงของคุณปอยแรงมาก หมอดูตั้งใจเอาคุณปอยไปเป็นบริวาร เอาไปไว้ในศาลให้คนกราบไหว้บูชา ก่อนเอาดวงไปแทน จากนั้นพระก็ให้คุณปอยดื่มน้ำ และคุณปอยก็อาเจียนออกมาเป็นขี้เถ้าแล้วเป็นลมไป ตื่นมาอีกทีก็อยู่ที่ศาลาวัด แต่ทางวัดกลับบอกว่าที่นี่ไม่มีพระธุดงค์ อย่างไรก็ตามหลังจากที่คุณปอยออกมาเล่าเรื่องนี้ ก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ จนขึ้นแฮชแท็กว่า ทำไมดูเป็นคนดีจัง ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ และแอนนิต้า โปเมส ก็ได้ทำการปิด เฟซบุ๊ก ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เอาละค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ